อขึ้นไป ขึ้นไปให้หมด ของชายคนจน พระสุขจะช้ำมองมนแค่นี้ก็ทนจนแทบไม่ไหวเอาไปเอาไปรักไม่แน่นอน พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ จากสองแผงครับ ด้วยอุปกรณ์พิเศษ นะครับ กล่องสีเขียวครับสนใจติดต่อที่เทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีครับ เป็นกล่องสำรองไฟนะครับ สาธิตประสิทธิภาพนะครับอันนี้จะถอดออกจากขั้วแบตนะฮะ นะครับตอนนี้พลังงานก็รับจากกล่องสีเขียวนะครับ ใหญ่กับชายคนจนเอาไปเอาไปให้พ้นอย่าให้หล่นอยู่ตรงหัวใจ เอาคำว่ารักของเธอขึ้นไป ขึ้นไปเสียที ต่อไป นักร้องเริ่มสิ้น เอาไปเอาไปรักไม่แน่นอน อ่ะต่อด้วยผลงานเพลง หนุ่มนานครพนม ชอชอ มีความสุขอยู่กับท้องทุ่งนานะครับ ดังสนั่นทุ่งกับชุดเครื่องเสียงโซล่าเซลล์ สองแผ่น ยาจากสกลละเมืองหนองหานลมจากนครพนมทิ้งไรทิ้งนา ทิ้งพระธาตุที่เคยได้บูชาจากอีสานบ้านนา เว้ากัน อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคือสิมี